พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงแป้งค่ะหมู่พม่าค่ะ
มาจาก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิมาลาค่ะ
อยู่หมู่อะไรครับ
อยู่หมู่พม่าค่ะ
เก่งมากครับต่อไป
ต่อไป
รองเท้ามีทุกคนเนาะ
ซูซูซาซาปาทากีปาทากาซูซูซีซีปาทากีปาทากา ซูซูฟามาโวพามาซูซีซูซาพามาดีดีซูซี
ครับตลอด ครับ กัมพูชา มี
เนสอสา อาเซียกัมพูชากัมพูชาอาเซียพวกเราลูกเสืออาเซียอาเซียอาเซีย จืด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 จ้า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  จบแล้วค่ะ ทะเลมะแลอาเซียค่ะ
แมลงมีเยอะในอาเซียน
มีแมลงหน่อยหน่อยตัวนี้มีไปก่อจมูกกระต่าย มีแมลงตัวนี้มีไปก่อจมูกกระต่ายมาจือปะมาจือปะแมลงจึงเรียกมีไป
เอาหมูครับ เอาอีกสองหมู่เทียบไม่ได้ครับเอาหัวหน้าหมู่ขึ้นมาขนมเลย
รวดเร็วรวดเร็วค่ะรวดเร็วค่ะ
สุพอดี ใช่ไหม
ลงดีๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่แต่
ไม่พอ จะรู้ มันรู้แล้วมันไม่รู้ไม่มองหรอก
นับดาวด้วยนะครับ นับดาว
น้ำไม่หมูก็ น้ำไม่ได้ครับ หลับตาแล้ว ไก่ย่างถั่วเผาไก่ย่างถั่วเผามาจะโดนเสียมาจะโดนเสียเสียตรงซ้ายเสียตรงขวาร้อนจริงร้อนจริง
ลุกนั่ง หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
ปฏิบัติ
หนึ่ง
สอง
มีแมลงน้อยตัวหนึ่งมีใบกอจมูกกระต่าย มีแมลงตัวหนึ่งมีใบกอจมูกกระต่ายมาบอกกันมาที่ แมลงเดียว
เอาเริ่ม เอากรรมการดูด้วยใครสูงสุด ครับ เอาพอ
แสบไหม
แสบไหมยานี้แสบไหมครับ รอบๆแผลเลย แต่นี่เป็นแผลอย่าให้โดนนะครับอย่าให้แอลกอฮอล์โดนเนาะ ไปล้างกับน้ำทีหลัง เนาะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นยา แผลแดง อันนี้ยาแผลแดงเขาเลิก
โอ้ยด้วย
โอ้ย โอ้ย
ร้องไห้ด้วย
เดี๋ยวนะโอ้ มีดคมเกินใช่
เราโยคะเยอะไหม เราโยคะ ชอบโยคะโยคะ
มาก็บ่อยฟังกลองยาวสักหน่อยแล้วค่อยๆเต้นดู ยกแขนยกขาไอ้หวานหมูมันจนเอาไม่อยู่ไม่รู้จะบอกยังไง
เรา2-3 วัน ไม่สนุก
ขอบอกก็อย่างนี้ดีกว่ามาเต้นดูสักท่ามันยังพอไหว
พม่า ไทย ไทย
จังหวะของไทยไทยชินกรอยู่ไหนมาช่วยโหยที
ลาว ลาว เวียดนาม
ใจเราไม่เคยจะลืมถึงความเป็นไทย ปู่ย่าตายายที่เคยสั่งสอน ประเพณีดั้งเดิมต้องคงไว้ให้ขาดจร จังหวะบางตอนก็ทันสมัย
ครับ
พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย
ใครตกคะแนนนะถือว่าไม่ผ่านนะครับทั้งหมู่
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ
โดนทำโทษทั้งหมู่นะครับ
โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง 100%
เร็ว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 
พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ทำแข็งน้ำไหม
โลกจะแปรผันอย่างไร
คนน้ำใน
เลือดไทยยัง 100%
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วทางนี้เร็ว
พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
โอ้กูจะละมันความคิดกู
ตัดแต่งทรงผมอะไร ไม่ขัดใจแม่ก็แล้วกัน แต่งตัวดูแล้วมัน ก็เพราะแฟชั่นนั่นเอง ชอบกินโดนัทเป็นไฟ หรือแม็กไก่น้ำปัง ชอบเต้นเพลงแรปจัง ก็แค่ภายนอกนั่นเอง
อ๋อคนนี้ถ่ายคนนี้ เอาเร็วๆครูช่วยครูช่วยเร็วๆ
ครูช่วยไปห่างๆค่ะเดี๋ยวเกะกะ
เนี่ยจับแล้วครูช่วยเนี่ย
ไม่เคยจะคิดน้อยใจ แม้ใครด่าว่าเอา อาจมองดู พวกเรา แค่ภายนอกนั่นเอง แต่ในส่วนลึกหัวใจ
หนึ่งสองสามไก่ย่างไม้ถึกไก่ย่างไม้ถึกมาจะถูกที่ใต้มาจะถูกที่ใต้เชียร์ลายซ้ายปิ้วเชียร์ลายขวาปิ้วยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองอาบน้ำในคลองมีหอยปูปลา
หอยปูปลา หอยปู ถอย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 เป็นถอยเป็นถอย
เดี๋ยวเป็นเป็ดย่าง
เดี๋ยวเนาะ
กาบกาบกาบ
นะครับ
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองอาบน้ำในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองอาบน้ำในคลองมีหอยปูปลา
มันยังพอไหว อาจจะลืมจังหวะ
เมื่อสาว ไม่พอใจจึงขัดขืนเล็กน้อย แล้วก็
ตบตบเย้
เลยต้องใช้วิธีการปลุกปั้ม
ปั้มแล้วปั้มแล้วทำไงปั้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกคนหนึ่งเห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งไปหาตำรวจ มันเป็นเรื่องของกูเลยมีการต่อสู้เกิดขึ้น แต่แล้ว คนร้ายก็ต้องแพ้ตำรวจ นะเพราะว่า พลังในการเรี่ยวแรงไม่มีนะครับเอาแรงไปสูบยาคูหมดเลยไม่มีแรงแล้วตำรวจก็เลยรวบได้จับมาหญิงสาวเห็นท่าว่าจะปลอดภัยก็เลย ลุกขึ้นมาแล้วขอขอบคุณตำรวจ
อยู่มาวันหนึ่ง มีเด็กๆกลุ่มหนึ่ง กำลังจะไปเล่นกัน กลุ่มเด็กๆก็เข้าไปในที่ที่มีป่า กลุ่มเด็กๆก็เจอต้นไม้ ต้องมาไฟกัน กลุ่มเด็กๆก็อยากจะกินกันก็คิดว่าจะทำอะไรกันจึงจะได้มาไฟก็หาไม้ มา พวกเด็กๆก็ ทำกันทุกวิถีทางแต่บางคนก็ไม่ช่วยกัน เด็กๆก็ทำกันไม่สำเร็จจนค่ำเด็กๆก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
อดกิน
เช้ารุ่งขึ้น เด็กๆก็มากันที่เดิม
น่ากีทำไมทำไม่ได้วะเนี่ย
เด็กๆก็ทำกันเหมือนเดิมบางคนก็ทำบางคนก็ไม่ช่วยกัน เด็กๆก็ไม่กินกันจึง และกินกันอย่าอร่อย อร่อยอร่อยบางคนก็ไปฝากพ่อแม่เด็กๆก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ นิทาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีและความช่วยเหลือคือความสำเร็จของการทำทุกอย่างค่ะเมื่ออียาความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นค่ะ
ครับปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ
มีความมุ่งมั่นขอจบการแสดง
เสือปรบมือ
ลูกเสืออาเซีย อาเซียอาเซีย ตึ๊ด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 จ้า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 
เคยแล้วเคยแล้วขอบคุณนะครับหมู่นี้
สู้สู้ซ่าซ่าปาตาก้าปาตา
ดังๆ
สู้ซีซีไปทางกี้ไปทางก้า เราพามาสู้ซ่าสู้ซีพามาดีดีสู้ซีสู้ซ่า
ดีมากเอาอีกรอบนึงประมาณ3 4
สู้สู้ซ่าซ่าไปทางก้าไปทางกี้สู้สู้ซีซีไปทางกี้ไปทางก้าเราพามาสู้ซ่าสู้ซีพามาดีดีสู้ซีสู้ซ่า
ประมือด้วยนะครับ
อะไรนะ
ก็จะครับ
ก็จะ กี่ครั้งค่ะ
กี่ครั้งครับ
20 ครั้งค่ะ
1 2 3 4 5 6
ลุกมือ20 ครั้ง
20 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
มุมกล้องดี
ปีหน้ามาใหม่เนาะนะ
นะครับนะครับ
ลุกมือ20 ครั้ง 20 ครั้ง
ครับ
ใจเราไม่เคยจะลืมถึงความเป็นไทย ปู่ย่าตายายที่เคยสั่งสอน ประเพณีดั้งเดิมต้องคงไว้ให้ขาดจร จังหวะบางตอนก็ทันสมัย พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เชื้อไทยยัง100%พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เชื้อไทยยัง100%